ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็กำลังจะเดินทางไปที่ สถานีหนองคายนะครับเพื่อจะเดินทางต่อไปประเทศลาวนะครับ ตอนนี้ก็รอขึ้นรถไฟครับ ครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่หน้าด่านหนองคายนะครับจะข้ามไปเวียงจันทน์ครับ ครับ ก่อนจะข้ามไปลาวนะครับต้องซื้อตั๋ว รถ เพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ ราคา35 บาท ครับเป็นรถที่ผมจะขึ้นข้ามไปฝั่งลาว คนละ35 บาท การมันขึ้นโรมมิ่งเลยใช่ไหมล่ะ นี่ครับผม นั่งรถตู้คันนี้ไปครับ เหมาไปครับอ๋อนั่งรถตู้สบายสบาย
VIP
นี่ครับ อุ้ย ครับ มีปั่นจักรยานครับระหว่างทาง ก่อนผมจะ เข้าไป ใน รถไฟความเร็วสูงครับผมก็จะแวะทานอะไร กินกันก่อนบริเวณเนี้ยครับ หน้าสถานีรถไฟ
เจ้าอย่าง เจ้าเป็ดบ่เจ้า
ครับผมเป็นเศรษฐีครับ แลกเงินมา2,500,000 กว่า กีบครับ มื้อแรกครับข้าวเปียก นี่ครับเมนูข้าวเปียกครับ
ชามเบลเลอร์
ชามเบลเลอร์เลยครับ 35,000 กีบครับเดี๋ยว
35,000กีบ
สถานีรถไฟจะอยู่ทางด้าน ฝั่งนู้นครับมานั่งกินข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเดินไปขึ้นรถไฟครับ หลังจากผมทานข้าวเสร็จนะครับ นี่ครับก็จะเดิน ทางไป ที่บริเวณด้านนั้นครับ นครหลวงเวียงจันทน์ครับ สถานี รถไฟระหว่างลาวกับ จีนเลยครับไปถึง นี่ป้าย ครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ นครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ ป้ายรถไฟ ความเร็วสูงของประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเดินทางไปที่ วังเวียงครับ ด้วยรถไฟขบวน ที่จะขึ้นนะครับ สักพัก บรรยากาศโดยรอบครับ ในสถานีรถไฟครับ มีร้านค้า ครับกาแฟลาวครับที่ดาวคอฟฟี่นะครับ ลองชิมครับ รอที่สถานีรถไฟครับ กาแฟลาวที่ดาวคอฟฟี่ ภายในสถานีรถไฟเขาจะมีห้อง VIP ด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้ให้กดน้ำ น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ เดิน ก็จะมีร้าน ค้า ร้านสะดวกซื้อ มิตรภาพ มีร้านเดลิควีนครับ ก็จะมีคนเดิน มี ครับตอนนี้ครับกำลังจะขึ้นรถไฟความเร็วสูง ที่ลาวครับ นี่ครับ บรรยากาศรอขึ้น ด้านหน้าเลย นี่นะครับ เดินเข้าไปในสถานีรถไฟ ชั้นกินข้าวได้ครับ ในรถไฟลาวครับ นี่มีชมวิวครับริมนี้ นี่ถึงครับ ผมถึงสถานีวังเวียงแล้วครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะออก ไปทางออกครับด้านข้างนอกครับ บรรยากาศ นี่ครับรถไฟ ด้านบนนะครับ นั่นครับวิวภูเขา อ้าว ตัวเมือง ครับ ตอนนี้ครับผมก็นั่งรถ แชร์นะครับไปวังเวียงคนละ 40,000 กีบ ด้วยรถ คันนี้ครับ นี่ครับ กิจกรรมนะครับ ค่า buggy 3 ชั่วโมงครับ 800,000 กีบ พรุ่งนี้ทัวร์ใช่ไหม
ทัวร์
หกเท่าไหร่กี่แสนนะงงพรุ่งนี้650,000 650,000 กีบ กำลังมึนๆกับเงินสกุลเงินอยู่ครับครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปเล่น buggy นะครับ ด้วยรถคันนี้ครับจะนำพาผมไป ที่ เอารถ buggy มาขับเล่นนะครับ นี่ครับสถานที่ที่จะพาผมไป เคยมาฮะ
เป็นลานกว้าง
เส้นทาง จะไปเอารถมันช่างมัน
ถ้าจะเลี้ยวต้องดู
ดูยังไงวะ
ซ้ายก่อนเพราะว่าซ้าย ต้องดูซ้ายก่อนเลยเราดูขวาว่า
ครับ อ่ะ ครับนี่ครับวิวครับ โอ้โหเพ่ ลุยกระชูด การเอารถ <laughs> ยังไม่ทันขี่ buggy เลย เหมือนอยู่ออฟโรดตลอดเวลา เอิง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  โอ้โห ก็พามาไกลเลย เป็ด ฮัลโหล เออเออ เออเออ
โก้
เดินโกครับนี่ครับเป็นการเดินทางผมครับด้วยรถ buggy นะครับ มานี่ครับ ทดลองขับรถแล้วเป็นพวงมาลัยซ้ายด้วยครับ ก็ยังงงๆกันหน่อยนะครับ ครับลุยครับลุยครับบรรยากาศนี่ครับคนขับรถ buggy ของผม
ลุยครับ
ลุยครับให้ชิดขวาชิดขวาฝึกชิดขวาไว้
ชิดขวาก่อนชิดขวา
ฝึกชิดขวา ฝึกชิดขวา ติดอย่าชิดซ้าย ไป ไป เดี๋ยวดูแมพให้เดี๋ยวดูแมพให้
ว้าว้า
ไป
โอ้โห
ฮะ
วิวโคตรดีเลย
วิวแม่งได้ feel มาก
มันต้องกดลึกๆเลยอันเนี้ย
อืม
คันเร่ง
ทางนู้นทางนู้นนะเลี้ยวชิดขวานะชิดขวาต้องไปทางนู้นนะ ชิดขวานะ เขาบอกเลี้ยวซ้ายฮะ ซ้ายเนี่ย ซ้าย แล้วเขาบอกให้ซ้ายอีกทีฮะ
ซ้าย
อ่า ไม่รู้เหมือนกันไป ซ้ายเขาบอกซ้ายฮะ งงเหมือนกันนะ ใช่บอกจำทางกันไว้ มา แล้วก็ขวามันมีไฟป่ะมีไฟเลี้ยวเปล่า เฮ้ยรถมันเปิดอย่างนี้มันขึ้น เนี่ยสะพานเนี้ยเขาบอกข้ามสะพานกันไป ครับ ครับ เขาบอกให้ขี่ตามทางไปเรื่อยๆ ไป ไปเลย นี่ครับวิวครับชมวิวที่นี่ไปก่อนนะนี่ครับ กับบรรยากาศนั่งบนรถนะครับ โอ้วิวไปหาทุ่งนาจอดข้างๆเขาก็ได้แล้วไปยืนแอคเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ข้ามไปเลย รู้ว่า ยืนแอคตรงทุ่งนาเขาอะ เขาขึ้นเข้าไปเลย ลงทางเข้าไปเลย มันมากดูเดือด ไป สบายแคมปิ้ง ขับอย่างเดียวแหละลากอย่างเดียวเลยก็ได้ โอ้แล้วอุกกาบาต <laughs> อุกกาบาต
โอ้ยข้ามถนนเลยเนาะ
อย่าห้ามนะครับน้องวัวขับไปชิงช้ามาถ่ายเมื่อกี้ด้วย ว้าว โอ้ดีนะไม่เข้ามอไซค์หงายท้องหมดอ่ะ <laughs> หลุมก็ยัง
ขับมาแม่งไหวเลย
แม่งอย่างกับอุกกาบาตดีแล้วไม่เข้ามอไซค์ตัดสินใจเข้า buggy แทนก็ได้
บางที่น่าเป็นใส่สัญชาติจีนด้วย
อากาศมันเย็นดีไว้ข้างในนี้
ต้นไม้อ่ะ
กลิ่นไม้หอมด้วย
สุดยอดไปเลย
กูมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ระยะทางอาจจะไม่ไกลแต่ถ้าคุณดูสภาพถนนแล้วคุณจะทำความเร็วไม่ได้
นึกว่าอยู่พระจันทร์
คุณจะทำความเร็วที่นี่ไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณมาที่นี่ระยะทาง10 กิโลก็เหมือน
10 วัน
ใช้เวลานานหน่อยครับถนนแล้ว ครั้งแรกครับกับการได้ขับรถพวงมาลัยซ้ายครับ
เดี๋ยวต้องกลับไปเจอ สภาพทาง อุกกาบาต
โอ้ย
เข้าทางแล้ว คนไทยวะเนี่ย คนไทยวะเนี่ย หรือเกาหลี
นี่เขาไม่มาเก็บซากรถ ไหลลงเขา
โอ้ยปิวไปแล้ว
ไหลลงเขามันมาก มีพารามอเตอร์ด้วยบนพารามอเตอร์ครับ
เห็นไหมเนี่ย กระจิ้ว
เกือบแล้วไง
อ๋อไอ้บอลลูนน่ะ
บอลลูน
ไหนวะ โอ้ย
แม่น้ำครับ
นี่นั่งแบบเนี้ย
แล้ววันนี้มานั่งเนี่ย ที่พักเรามันอยู่ภาคนี้นะ
ได้
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นที่ วังเวียงครับ ริมแม่น้ำสอง นี่ครับชมบอลลูนด้านฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวก่อนครับผมกลับพวงมาลัย ต้องจับมือจับนี่ครับนั่งชมวิวขี่รถเนี่ยครับ ชมวิวไปนะครับอย่างเพลิดเพลิน buggy ครับสนุกสนุก ให้เห็นรถเราก็คงแบบเท่เหมือนกันเฮ้ยเย็ดเท่รถพวงมาลัยขวาเข้ามาในลาว อย่างเราเห็นเขาก็เราก็เอ้ย ว้าวอ่ะ แยกไหนวะที่เราเลี้ยวมา กิจกรรมพารามอเตอร์ครับวิวริมน้ำ เอ๋งๆนะครับ เขาถ่ายเราด้วยดูเอาไม่ใช่เขาถ่ายบอลลูน ร้านอะไรวะ ครับโอ้ย บินพารามอเตอร์ที่แลเวียงวังเวียงครับ